ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Super Model Networks นะครับกับผมกิรติอนันต์สุวรรณชัยนะครับรายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Networks 1 3 และ 10 วันนี้เรามาที่งานของ Joy and Coin งานของนะครับหนึ่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทของคนไทย และวันนี้เรามาที่บูธของ Furry Nano Bodysuit นะครับวันนี้มี LED นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเราไปพบเจ้าของบูธกันครับ และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยช่อง Super Model Networks ครับวันนี้ด้านข้างผมนะครับฉีดปุ๊บหน้าเด้งเลยแนะนำตัวเองนิดนึงครับพี่ครับ
ค่ะภารดีจิรวัฒนสุขค่ะ
นะครับมาอะไรนะครับที่บูธของ Furry Nano วันนี้ครับ
มาบูธสินค้าที่ใช้ของเฟอร์รี่นาโนค่ะ ใช้ประจำ
มีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำแร่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้อาหารเสริมค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มาดูชุดด้วยด้านข้างเห็น
ที่ใช้ มาดูชุดได้
คุณเฟิร์นนะครับเดินถูชุดนะครับน่ารักมากเลยคุณเฟิร์นมันอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับสลับที่กัน
นี่ชุดนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ พี่ภารดีครับซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับชุดนี้
ค่ะ ซื้อไปแล้วรู้สึกว่าทำให้ ไอ้หน้าท้องมันแต่ก่อนมันมี
มันแวบไปเลย
มันแวบค่ะแต่ก่อนมันมีหลายชั้นนะคะ
เออ เดี๋ยวนี้มันไม่เหลือสักชั้นเลยศูนย์เป๊ะเลยทำไม
แต่มัน เหลือน้อยๆนะคะ
ถึงเป็นอย่างนั้นครับคุณเฟิร์นครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยออกแบบมาเลยตรงก็คือมาบล็อกนะคะ คือว่าข้างหลังแล้วก็เมื่อข้างหลังของเราตรงนะคะ หน้าท้องของเรามันจะหายไปเลยอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่า หลังเราค่อมปุ๊บพุงมันจะออกมา
เออ
ถ้าหลังตรงปุ๊บหน้าอกก็จะเป็นอกเอวเป็นเอวหลังตรงเด้งเด้งหน้าท้องจะหายเพราะว่าของเราเนี่ยดีที่ดีที่สุดก็คือเรามีบล็อกไว้ข้างในนะคะ
เออ เด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติทันที เป๊ะมาก ครับ
อีกตัวหนึ่ง
ท่านผู้ชม
คือเราบล็อกอยู่แล้วนะคะ
ดูชุดผู้หญิงตรงนี้เลยจัดให้
เราแบบบล็อกให้เห็นสดๆเลยนะคะ แล้วของเรามีตะขอด้วยที่สำคัญนะคะใส่ไปแล้วมันก็ไม่มี
เนอะ
yoyo effect นะคะ
ใช่ไหมพี่พารดีเป็นยังไงบ้างมี
เนี่ยค่ะ
yoyo effect ไหม
ตัวนี้ค่ะ
ไม่ค่ะใส่สบายค่ะ
เป๊ะใช่ไหม
แล้วค่ะแล้วมันจะมีไอ้ตรงนี้มันง่ายดีค่ะ
มีเป้า
อุ้ย
ไม่ต้องถอด
มีเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยตรงนี้
มีเป้านะคะ
ค่ะมันมีเป้า
แรง
มีเป้าที่ไม่ต้องถอดกางเกงในหรือไม่
ครับ
ค่ะ
ต้องถอดอะไรเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แค่ลูบลงไป
ครับ
ตรงนี้นะคะที่บอกว่าของพี่เขาบอกว่ามี yoyo effect ก็หายไปทันที ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ
สุดยอด
แล้วก็สุดยอดของสุดยอดที่พี่เขาบอกว่าใส่ไม่ลำบากเพราะว่าของเรามันค่อยขึ้นมาปุ๊บนะคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เลยเสร็จก็ไล่ตะขอตามเมื่อตะขอตามเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็จะสบายเลยคราวนี้อะค่ะ
เออ
เสื้อในก็ใส่ข้างในนะคะนี่ก็ใส่ไปข้างนอก
อ่า อ่า
นี่แหละ รู้สึกว่าพี่เขาใส่แล้ว ดูนะคะ
ค่ะ
สวยขึ้นหุ่นดีขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพดีขึ้นไหม
ใช่ค่ะใช่
สุดยอด
นะคะ
สุขภาพดีขึ้นนะคะ
นะครับใส่แล้วเป็นยังไงบ้างสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนเป็นคนปวดหลังค่ะ
ครับ
เมื่อใส่อันนี้ก็รู้สึกว่าอาการปวดหลังก็จะไม่มีค่ะ
โอ้ว้าว
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณเฟิร์นถ้าจะสั่งซื้อเนี่ยครับต้องมาหาที่คุณเฟิร์นนะครับหรือว่ามาหาพี่ภารดีครับ
หาพี่มาวดีพี่มาวดีบอกไปเลยนะคะ
ค่ะถ้าจะสั่งซื้อก็ซื้อได้ตามสาขาทั่วไปนะคะของจอยแอนคอยนะคะ
ไม่ใช่มีเบอร์โทร
สั่งซื้อ มีเบอร์โทรให้ค่ะ
เอาจัดให้เลยนะครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้โทรมาเบอร์กลางนะคะ
นะครับ
0879185665 นะคะ แล้วคุณสะดวกอยู่ตรงไหนนะคะ ของประเทศไทย เราจะบอกให้คุณไปซื้อใกล้บ้านที่สุดเลยนะคะ
สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ดีใจนะครับพี่พารดีนะครับคุณเฟิร์นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะนะครับ CEO นะครับของ f u r y Nano เนี่ยครับมาให้ความรู้มอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมหวังว่าพี่พารดีจะแวะมานะครับแล้วก็พี่เฟิร์นเนี่ยจะแวะมาที่สตูดิโอของเราแล้วก็มาออกรายการกับเราบ่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้นะครับผมกิรติอนันต์ชวนชัยนะครับแล้วก็ Super Model Network ยังอยู่กับคุณครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายการดีๆต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ